น่ากินมากครับ
วันนี้นะครับก็เป็นวันว่างๆของพวกเราหลังจากถ่ายงานเสร็จก็ไปดูกันว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง ดู
มีปะ อะไรพี่นี่คืออะไร
มันคือรสชาติอะไรพี่
เดี๋ยวพี่ดูกาแฟเปล่า
ของฟรี
เออใบละ10,000 3 ใบ 30,000
ขาเป็นไรเนี่ยเหมือนไม่มีขา
ไม่ใช่แบบนี้ ซื้อเองเท่าไหร่ ดูมันราคาเท่าไหร่ผมเปิดมาแล้วรวมเป็น1.3 ล้าน
อย่าถามว่าคนไทยเหรอ
ว้า
เปียกนะ
คิดว่าไง
น่ากินมากครับ
Enjoy eating ครับคุณเอฟ
เลยขวดอร่อยสุดที่มากิน ไม่ต้องล้าง ล้างให้แล้ว
แล้ววันนี้ก็จบวันแล้วนะครับ ของพวกผม 1 วันกับวันที่ฟรีในเวียดนามครับผม แล้วเดี๋ยวก็ต้องกลับมาอีกทีวันที่ 10 เพื่อมาแข่งวันที่ 17 ครับผม อย่าลืมติดตามชมในแข่งด้วย 4 ทีมไทย AIC 2025 มีใครบ้าง
มี PSG นะครับ
เบคอน
ฟูเซน
บุรีรัมย์ครับ
ติดตามชมคลิปหน้าได้ที่ตรงนี้แหละ <laughs>